ฝนตกแล้ว ไปเดินดูต้นไม้กันดีกว่า นี่ฝนตก ไปด้วยเดินไปด้วย <laughs> ดูสิหน้าบ้านเละหมดเลยฝนลง ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ ต้นไม้ป่า 15 บาทเรายังมีอยู่นะคะ สูงสูงเลย นี่มาดูน้ำ มาดูน้ำ น้ำตรงนี้ก็ระบายออกนะคะเนี่ย ถ้าเกิดไม่ระบายออกมันจะล้น แล้วก็จะไหลออกไปในป่าท่วม ตอนนี้ในนาก็สูบน้ำออกอยู่ นี่อันนี้พวงแสด พวงแสดปลูกปนกับดอกสลิด รอออกดอก รอดูดอกสวยๆ นี่น้ำเยอะมาก แต่ว่าสีไม่สวยเลย แต่ซื้อสีปรับ ซื้ออะไรอ่ะ เขาเรียก ที่ปรับสีน้ำมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่ รอให้มันนิ่งก่อน ฝนยังตกไม่แรง เดินต่อ ไม่ได้ใส่หมวกมาด้วยนะเนี่ย เมื่อวานโดนฝน เป็นแบบเนี้ย ฝนตกแบบนี้แล้วก็เดิน <laughs> ไม่ใส่หมวกเลยปวดหัวเลยคิดว่าเป็นโควิด นี่ดูน้ำในสระ เต็มแล้ว ฝนจะตกมากตกน้อยก็ให้มันอยู่แค่เนี้ย ไม่ต้องการน้ำเยอะกว่านี้ละ เพราะว่าระบายออกแล้ว ถ้าตกเยอะมันก็จะไหลออกหมด น้ำในสระก็จะเหลือแค่เนี้ย นี่เดินต่อไปดูปากทาง ฝนลงไปด้วยเดินไปด้วยเริ่มแรงแล้วเนี่ย ตายแล้ว นี่มาดูตรงนี้ก่อน นาสวยมากเลยนะ ข้าวสวยมาก ประตูตรงนี้จะเอาไม้กั้นไว้นะ ถ้าเพื่อนๆจะมาดูต้นไม้ก็ตะโกนเรียกนะคะ หรือว่าบีบแตรดังๆ เพราะว่าหน้าบ้านยังเข้าไปไม่ได้เลย ดิน แฉะมากเลย เละมาก ถ้ารถเข้าไปนี่ หน้าบ้านเละเลย เลยปิดไว้ก่อน นี่นาข้าว อันนี้แปลงเก๊กฮวยนะคะ สีส้มๆที่เอาเชือกมากั้นไว้ เดี๋ยวสักประมาณหน้าหนาวเนี่ยแหละ จะได้เห็นดอกเก๊กฮวยละ เดี๋ยวได้กินชาเก๊กฮวยด้วย นี่ก็เดินกลับดีฝ่าฝนตกหนักละ เดี๋ยวไม่สบายอีก คิดว่าเป็นโควิดซะแล้ว นี่ต้นไม้ยังอยู่เยอะนะ 15 บาท ต้นสูง ถ้าเพื่อนๆอยากมีป่าเป็นของตัวเองก็มาเลือกได้นะคะ 15 บาทเอง ปลูกได้ช่วงนี้แหละค่ะ ฝนลงดีมากแล้วเนี่ย ปลูกไม่มีตายรับรอง <laughs> นี่ ฝนตกแรงแล้ว นี่แค่ไม้ไผ่นะคะ ที่ซื้อมายกเข้ามาไว้ก่อน อันนี้เป็นไม้ไผ่แต่ว่าเอาเสื่อน้ำมันมาปูทับข้างบน จะได้ไม่พัง นี่คือดอกชงโค สวยมาก สีสดมากเลย ลมโชยฝนตก อยู่บ้านสวนอากาศดีมากเลย ชอบจริงๆเลยหน้าฝนกับหน้าหนาว แต่ถ้าหน้าร้อนก็จะร้อน ก็เลยปลูกป่าซะเลย เดี๋ยวปีหน้าอีก2ปี ประมาณ2ปีคงไม่ร้อนแบบนี้ละ ในนี้จะเป็นป่าละ นี่ไม้ป่า อันนี้คือต้นยางนานะคะ เนี่ยยางนาสูงสูง สูงมาก ยางนา 15 บาทเองนะ เนี่ย ปลูกไม่กี่เดือนก็ต้นสูงท่วมหัว มาหาไว้ปลูกกันนะ ต้นละ 15 บาทเอง อุ้ยฝนแรงแล้วเนี่ย นี่ชอบต้นไอ้นี่ เบญจรงค์ เดี๋ยวนะเนี่ย เอาเบญจรงค์มาปักไว้นี่ เบญจรงค์สีม่วง มันจะมีม่วงเข้มเลยนะ ม่วงเข้มมาสวย อันนี้ม่วงอ่อน สีสวยมาก เป็นเร็ว เป็นง่าย อันต้นนี้เพิ่งเอามาปักไว้ประมาณ2วันได้ ออกดอกเลย <laughs> ไม่ใช่หรอก มันมีดอกติดมาแล้ว <laughs> แต่มันตายยาก แค่ปักไม่ขาดน้ำก็เป็นหมดละ นี่ต้นหูกวาง เฮียให้มา เฮียกบให้มา โตเร็วมาก อันนี้มันเอ็นนิดนึง เอ็นหนีต้นไม้ ไม้ล้อมข้างบน ฝนตกแรงแล้วเข้าบ้านก่อน เดี๋ยว